เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้ เราจะเจอ challenge แบบไหนนะครับ เปิดขึ้นมา Burn It by OR นะ ให้เล่นได้ 7 ตัวให้วิลเลจอีกการเงินก็ให้ด้วย แต่เล่นได้ 7 ตัวเท่านั้น โอเค ได้ ผมรับ น้อมรับเลยครับ ด่านนี้ถ้าจะเล่นให้ดีนะ ถ้าจะเล่นให้แบบยอดเยี่ยมอ่ะ เราต้องใช้ power สักนิดหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราใช้ power เพิ่มพื้นที่ในการวางเรือนี้เข้ามามันยังจิ๋วอยู่อ่ะ เอาออกก่อน ขออนุญาต ผมลืมปรับจากครั้งก่อนนะ ปรับคืนให้หมดเลย โอเค เอาใหม่ ทุกอย่างกลับสู่ความปกติแล้วครับ ถ้าผม วางไอ้เจ้าเนี่ยอย่างที่บอกอีกทีหนึ่ง มันก็ดีอ่ะ มันก็ใช้ได้แบบยาวๆเลยอ่ะ แต่เรามีกี่อัน เรามี24อันใช้เถอะ ไปตรงไหนดี ผมว่าเนี่ยแหละ จุดนี้แหละ ตรงนี้ได้ปะไม่ได้ จุดนี้เลยครับ จะเป็นจุดที่เราสามารถวางเรือลงไปได้ ก่อนอื่นก็จะเพิ่ม ฮีโร่ไว้บนหน่อย อยู่ในหัวหมดแล้วครับ การวางอะไรต่างๆ อยู่ในหัวหมดแล้ว มา คุณจะรู้เลยครับว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของผมนั้นมันเป็นอย่างไร โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ฮะ การเงินไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย มันไม่ได้ให้เล่นสายการเงินแปลว่าถ้าวิลเลจอันนี้ไม่ให้การเงินคือจบ ก็คือด่านนี้ไม่มีการเงินครับ โอเค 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 เล่นได้ เล่นได้ ด่านนี้ไม่มีการเงิน เพราะฉะนั้นการวางทุกอย่างต้อง perfect และวางได้สูงสุด 7 ตัว เจ้านี้ต้องวาง เพราะเขาแข็งแกร่งมาก โอเค เป็นตัวที่ช่วยป้องกันได้ดีมาก ก่อนอื่นใดเลยนะ ด่านเนี้ย ก่อนอื่นใดอ่ะ ยังไงก็ต้องมีวิลเลจ เราต้องรีบวางวิลเลจเหมือนกันนะ เพื่อให้วิลเลจอ่ะ ยังไงมันก็ต้องใช้อ่ะ ผมหาจุดวางเขาให้ได้ก่อนดีกว่า ก็มีอยู่จุดหนึ่งนะ ที่เล็งๆเอาไว้ แต่ว่าไม่ชัวร์ว่ามันจะครอบคลุมทุกตัวหรือเปล่า ไม่เป็นไร วิลเลจคือตัวช่วยทุกอย่างครับ จริงๆไว้ตรงนี้ก็ได้ มันครอบคลุมเยอะดีเหมือนกัน โอเค โอเค ผมเช็ค ขอเช็คระยะหน่อย ไม่ได้ได้ มันวางได้ โอเค ไปได้สายบนด้วย แล้วก็วิสาด ถ้าได้นะ จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอก ตรงนี้ยังได้เลย โอเค มุมตรงนี้น่าจะดีที่สุด โอเคครับ วิลเลจก็อัพให้ทุกคนสามารถ โจมตีได้ทุกรูปแบบแน่ๆอยู่แล้วหนึ่ง เอาไว้มองเห็นพรางตัวดีกว่า ก่อนเราจะได้ไม่ต้องไปอัพอย่างอื่น ไม่ได้ไปต้องไปอัพอันอื่นที่แบบว่าต้องเห็นพรางตัวไง และเรือตัวนี้ก็จะเก่งเลย ถ้าไม่ต้องไปเสียเงินอัพพรางตัวนะ ตัวนี้จะโจมตีได้ดีมาก อุ๊ยผมมีการเงินนี่นะ ไม่การเงินนั้นไม่ได้ดีขนาดนั้น การเงินที่ผมพูดเมื่อกี้คือการใช้เรือสาย Pirate Lord ให้กินเอาอย่างเดียว แต่ไม่ได้ดีจริงๆแมว มองเห็นพรางตัวละ โอเค ยอดเยี่ยมครับ ทีนี้ผมอัพเรือก่อนแล้วกัน เรือเป็น main ป้องกันอยู่แล้วอะโดยเฉพาะมี Grape Shot เนี่ยดีมากเลย เอา Hot Shot มาเลย ช่วยในการยิงตัวเหล็ก ตอนนี้เรื่องพรางตัวไม่มีปัญหาละวิลเลจช่วยหมดละ ที่เหลือก็ตีให้ครบถ้วนทุกอย่างก็พอ ทั้งตัวม่วงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราตีได้อยู่ เอาให้ดีกว่าเดิม เอา Jungle Drum ครับ เพิ่ม Attack Speed ไปเลย สบาย จัดไปครับ Jungle Drum Attack Speed เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำการเพิ่ม Faster Shooting กับ Double Shot ผมว่าได้ถึง tier 4ก็พอเหมือนกันนะ เอาเป็นสายบน tier 4ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสาย เป็นเรืออีกสายหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เรามีกี่ตัวละ เรามี1 2 3 4 5 เราเล่นในนั้น6 แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะมีวิลเลจเพิ่มอีกตัวหนึ่งไหมไม่งั้นแต่ว่ามันต้องการ tier 5ค่อนข้างเยอะถ้าเราคิดจะเล่น ในหัวตอนนี้นี่ตีกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะไปทางไหนดีเอาให้แบบว่าดีที่สุด อันนี้ได้แต่สายกลางเพราะฉะนั้นวิสาใช้ตัวเดียวพอ โอเค ตัด choice ไปได้ว่าการใช้ลิงเพิ่มก็หายไป อีก2ตัว เรือ คิดหนักครับ แต่เรือเก่งจริงผมเอาเรือ2ตัวแน่ๆแล้วอ่ะ เรือ2ตัวโดยไม่ต้องต่อรองเลย และเรือตัวใดตัวหนึ่งมันต้องเป็นสายกลาง tier 5แล้วแต่ทุกตัวต้องเล่นสายนี้เพราะฉะนั้นอัพคู่กันไปเลยครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะเอาตัวไหนเป็น tier 4สายบนแล้วตัวไหนเป็น tier 5สายกลาง ค่อยมาเลือกกัน แล้วก็เจ้านี้ก็ต้องได้รับการอัพเหมือนกัน วิลเลจเดี๋ยวรออัพสายกลางเพื่อทำให้ตีได้ทุกรูปแบบแล้วจะเข้มแข็งมากๆไม่มีปัญหาเรื่องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่ใจก็อยากได้ เอาสายบนมาตัวเนี้ยเป็นสายกลางแล้วกันสายบนเป็นตัวข้างหลัง โอเค เจ้านี่ยิง first เจ้านี่ยิง strong สวยงาม set up ไว้อย่างเงี้ยแหละ1 2 3 4 5 6ผมวางได้อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น mortar ถ้าไปสายล่างไม่ได้ได้ <laughs> ดันดีอีกต่างหากนะ ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปละ ผมไปกับบนก็ได้ อ่ะเพิ่มขึ้นการโจมตีดีขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ถามว่าในตอน late game จะไหวไหมอันนี้แอบกังวลถ้าไม่ได้ tier 5ยาก โอเคครับ เอ้ยผมว่า village tier 5ได้อยู่สายบนอะ เจ้านั่นช่วยสู้ได้ดีมาก ต้องใช้อ่ะทุกคนอันนี้เป็นตัวสุดท้ายของผม โอเค 21,250 ตัวนี้ 40,000 แพงมาก คือตอนนี้อัพอะไรได้อัพไปก่อนเลยเนาะ มันยังมีเสียงวึ่งวึ่งจากการโจมตีพวกนี้เดี๋ยวผมต้องรีบอัพวิลเลจให้ตีได้ทุกรูปแบบก่อน ด่านนี้ตามปกติให้ไปถึง60แต่เชื่อเถอะถ้าเราเล่นได้ตามที่เราคิดไว้ในหัวนะด่าน100ก็ไหวสบายๆเลยแหละ แต่การเงินนี่แหละมันไม่ให้อะไรเลยอะเงินทุกอันนี่ต้อง เข้มๆมากๆในการใช้อะครับ ตีได้ทุกรูปแบบละโอเค หน้าที่ของวิลเลจตัวนั้นก็จบลง โอเค เดี๋ยวเลือกอัพเลยว่าจะอัพตัวไหนต่อไป อันนี้แล้วกัน Monkey Pirate อัพแล้วโจมตีเป็นลูกระเบิดเยอะขึ้นนะ แต่การโจมตีมันติดกำแพงอะ ถ้ามันไม่มีไอ้เจ้ากังหันอันนั้นวางอยู่นะ เรือจะเก่งมากและตำแหน่งจะเปลี่ยนจุดวางและจะดีมากๆเลย แต่ช่วยไม่ได้ครับ ทุกอย่างมีปัญหา มีอุปสรรคให้เราต้องเจออยู่แล้ว โอเค สบายๆครับ ชิวๆไป ตีได้ทุกรูปแบบทุกอย่างเข้มแข็ง เราจะเก็บเงินให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยดูกันก่อนว่ามันจะได้ถึงขนาดไหนนะ แล้วเราค่อยมาดูว่าจะอัพอะไรดี Summon Phoenix อ่ะ ไม่อ่ะ ผมต้องเชื่อมั่นในเรือที่มีอยู่กับตัวที่เล่นวางลงไปเนี่ย โอเค ผมรู้ละว่าถ้าจะให้ผมอัพอะไรได้ผมจะอัพอะไรก่อน ผมจะ Village tier 5ก่อน เพราะว่าเจ้าเนี่ยช่วยเหมือนกับว่าตอนนี้เรามีลิงอยู่ทั้งหมด 7 ตัว ตีไม่ได้ตัวหนึ่ง ก็คือวิลเลจสายกลางนั่นแหละ แต่ถ้าวิลเลจสายบนตัวเนี้ยเพิ่มอันบนขึ้นไปอีกอะ การโจมตีของเราจะมี 6 ตัว เนาะ แทน 5 ตัวนะตอนนี้ที่ทำอยู่ ก็จะดียิ่งขึ้น การเงิน ถ้าเก็บดีๆ ก็น่าจะได้เยอะอยู่ จัดไปครับ เจ้านี่เหรอ จะกินเลยดีไหม ไม่กินอ่ะ กินแล้วได้เงินน้อยกว่า เราไม่ควรที่จะกินครับ เราควรที่จะยิงให้พังครับ เพื่อเอาเงินเต็มที่ของตัวนั้น โอเค เราชนะแบบธรรมดาละ ได้รางวัลมาเรียบร้อย แต่เราจะไปต่อให้ถึงด่าน 100 ครับ จัดไปครับ สบายเลย เข้มดี ชอบ โอเค สบายสบายครับ โอเค เราใกล้ได้แล้ว 21,250 ตัวเนี้ย คือถ้าเราจะซื้อตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วนะ เอาดีกว่านะ จัดการโจมตีจะเร็วขึ้นเยอะเลยครับ ผมเอาให้เขาเป็นสตรองแล้วกัน เก็บบลูนใหญ่ๆไป เก่งเก่งวิเลจตัวนี้เก่งมาก เราได้ tier 5มาก็ คือมันเก่งตามชื่อตามระดับอยู่แล้วด้วย1 tier 5เก่งอยู่แล้ว แล้วอย่างอื่นอีก โอเค
Should we be scared?
ยิงเข้าไปครับเนี่ย BFB ไม่ทันไรก็พังครับ โมแอปนัดเดียว แล้วไอ้เจ้า tier 5ตัวนี้มันยิงชิ่งได้ด้วยนะ โอ้โห มีโอกาสฆ่าได้เยอะ โอเค
That feels good.
สวยงาม อ่ะ เอาอัพพวกนี้ให้มันเป็นแบบว่า tier ที่สูงขึ้นกันก่อนแล้วกัน อันนี้เอา Aircraft Carrier มาด้วย จะได้ช่วยในการโจมตีขึ้นไปอีกนะ มีเครื่องบินบินว่อนๆ เข้มมากขึ้นเยอะ จริงๆ ถ้าทำทีมเรือนี่ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ แต่กลัวมันไม่สุดไง โอเค ลิงทั้งหมดที่ด่านนี้ให้เล่น 7 ตัว เราได้วางลงไปหมดแล้ว ทีนี้เหลือแค่การอัปเกรดให้แม็กซิมัมที่สุด
Yay me!
ดีครับ แต่ละตัวทำหน้าที่ได้ดีมาก โอเค ยิงกระสุนเนาะ โอเค ถ้าอัพ 43,000 อันนี้ได้ก็ดีเหมือนกัน ช่วยได้เยอะ ผมพยายามจะเก็บตังค์ให้ได้แล้วกันนะ ตัวอื่นอ่ะไม่จำเป็นเท่าไอ้ตัวนี้เลยอ่ะ ตัวนี้จาก tier 4ไป tier 5ความแข็งแกร่งมันก้าวกระโดดเกินไป แต่ถ้าเก็บได้ดีเลย แล้ว DDT เราน่าจะสบายใจ โอเค อะไรมาก็เสร็จเราหมดอะตอนนี้ 40,000 เก็บตังค์ไปครับ โอ้โห เซรามิก เมื่อกี้แบบ regen เซรามิกใช่ไหม โดนวิลเลจยิงทีเดียวพังเลยครับ สมแล้วนะ สมแล้วที่เป็น tier 5 ราคาไม่แพงด้วย 20,000 ทำหน้าที่ได้ขนาดนี้ ยอดเยี่ยม ได้นะ 40,000 ผมว่าผมเก็บได้อยู่ ต่อให้ไม่มีการเงินช่วยเลย ก็ได้อยู่ ได้อยู่เหมือนเดิม โอเคครับ ตีได้ทุกรูปแบบ ตีได้แบบหนักหนาสาหัสขนาดนี้ บลูนต้องมีหนาวกันบ้างนะ ดีเจนยังไงก็เสร็จแล้ว สบายครับ มีเงินจะ 30,000 ละ ใกล้จะด่าน 80 ด่าน 80 ผมว่าไม่น่าจะลำบากนะ มันโดนไอ้เครื่องยิงไอ้นั้นยิงใส่เรื่อยๆอะ ยังไม่ทันไร CMG น่าจะบาดเจ็บหนักอยู่ละ ไหนดูซิ ปัง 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 เจ็บ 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 โอเค สบาย ขอเถอะ ขออีก 10,000 อะ ได้เจ้านี้มานะ เกมเปลี่ยนแน่ ขออีก 10,000 อีก 5,000 4,000 3,000 พันกว่า โอเค อีกนิดเดียว ได้ละ เจ๋ง และไอ้วงอันนั้นก็วงก็โหดด้วย ยังไม่พอยังมีลูกไฟยิงป่วนอีกครับ มีทั้งเครื่องบินป่วน มีลูกไฟป่วน อย่างนี้สิ เอาละ ต่อไปอัพใครดี เรือไม่น่าดี 51,000 ถ้าอัพได้คือมันได้อยู่แล้ว แต่มันแพงไง มา ตอนนี้ก็สบายละ พวกตัวใหญ่ๆยังไงก็เสร็จครับ ผมเปลี่ยนเรือตัวนี้ให้กลายเป็นตี first แทน นี่ก็ตี first คือปัญหาตอนนี้คือกลายเป็น first แล้วมั้ง เพราะว่าตัวใหญ่ๆมีทั้งลูกไฟช่วยยิง แล้วก็มีเครื่องยิงของวิลเลจสายบน สบาย ผมทำแบบนี้เพื่อให้ด่านมันจบเร็วขึ้น ถ้าจะเน้นการเล่นปลอดภัยนะ คุณต้องปรับให้เป็น first ให้หมดครับ จะปลอดภัย แต่ถ้าคุณปรับเป็น strong บ้างอะไรบ้างอะ บางทีอะเราไปเคาะตัวใหญ่ก่อน ทั้งๆที่ตัวเล็กเรายังจัดการไม่หมดอย่างเงี้ยครับ เราจะเจอปัญหามากขึ้น โดยที่เราเป็นคนก่อขึ้นมาเอง จากการปรับการยิง เดี๋ยวดูนะว่า DDT จะเป็นยังไง แต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ แต่ก็ชะล่าใจไม่ได้เพราะวันนั้นมาน้อย 51,000 คงจะฝันหวานแล้วล่ะ แพงไป ยิงเข้าไปครับ เด็ดสลัตีนี่ไง 93 ไม่มีปัญหา อยากดูแค่ DDT เท่านั้นแหละ ปัง แป๊บเดียวพัง การป้องกันมันงามจริงๆนะเนี่ย 94 โอเค ด่านที่น่ากังวลที่ผมคิดนะ น่าจะเป็นด่าน 98 จำนวนมันเยอะจริง แต่เราก็ใกล้จะได้ Phoenix Lord tier 5ละ เงินขาดอีกแค่10,000ด่านเนี้ยจะได้เงินเยอะจากพวก DDT นะ ก็ลองดู DDT ไม่มีปัญหา สบายครับ มองจากตรงนี้ก็รู้ละ เพราะว่ามันยังไม่เดินมาโดนไฟของเจ้านี่เลย Tack Shooter ของเรา โห ขนาดมันอยู่ไกลๆมันทำ damage เป็น 400,000 นะครับ เพราะการยิงลูกไฟใส่นี่แหละ ทำ damage และเผาต่อเนื่องอีก แล้วเราได้ Phoenix Lord แล้วครับ มี Phoenix ช่วยยิงป่วนขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งนะ นี่คือแบบครบเลยอะตัวป่วนยิงนี่เยอะมาก มาจากเรือ มาจาก Phoenix Lord แล้วก็มาจากเครื่องยิงหิน ยังไม่พอมาจาก Tack Shooter อีก โอ้โห มันยังไม่ทันถึงระยะที่เราจะโจมตีก็เจ็บหนักกันละ ด่าน 97 ไม่มีปัญหา ถ้ามี Phoenix Lord ขนาดนี้ผมว่าด่าน 98 ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้ามันโดนไฟเผาของ Tack Shooter อะไฟเผาที่พื้นอะอันนั้นอะโหดที่สุดละ การยิงน่ะมันยิงช่วย แต่โหดจริงคือตำแหน่งเผาของเขา อันนั้นของจริง เดี๋ยวผมอัพเจ้านี้เป็น tier 5ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เราก็ได้ด้วย ในจังหวะสุดท้ายของด่านนี้ครับ ด่าน 100 มาแล้ว ผมใช้ไฟเผา map ก่อน แล้วก็แปลงร่างครับ เป็น Phoenix Lord ใช้ไฟเผา ถ้ามันพังผมจับกินเลย จับกิน เหลือแค่ตัวเดียว จบง่ายเลย สวยงาม ทำไมมันได้ Insta Monkey ระดับต่ำจังเลยเนี่ย ได้ Sniper Monkey 000 นะครับ เป็นรางวัล ดวงของ Insta Monkey ผมเริ่มแย่แล้วนะ <laughs> มันเริ่มได้ระดับแบบน้อยมากตลอดเวลาเลยครับ เอาละครับทุกคน สำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็จบไปเนาะ โอ้ย ให้เล่นได้แค่ 7 ตัว แต่ 7 ตัวที่เล่นมาเนี่ย มีความสามารถในการป่วนเยอะมาก ทำให้แบบว่าเราเล่นได้สบายมากๆเลยครับ โดยเฉพาะของ Village tier 5 ตัวนี้เก่งจริง Village สายบน tier 5 การยิงของเขาเนี่ยใช้ได้เลย และยังไม่พอยังมารวมกับ Tack Shooter รวมกับตัวเครื่องบิน และก็ Wizard ป่วนขนาดนี้ ง่ายดายเลยครับ เอาแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม